วันนี้ยายน้อยพาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ ด้วยเมนูคั่วกลิ้งไก่ค่ะ น้องเอาไก่มาให้ค่ะยายน้อยก็เลยจะทำเมนูคั่วกลิ้งไก่ค่ะ แต่ยายน้อยจะตำพริกแกงเองนะคะ นี่คือเครื่องแกงของเราค่ะ ข่าตะไคร้กระเทียมนะคะ แล้วก็นี่ผิวมะกรูดค่ะ เกลือพริกไทย หัวหอม พริกค่ะ พริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกแห้งนะคะ แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้เลยค่ะ ขมิ้นค่ะ เครื่องแกงของเรานะคะ แต่ว่ายายน้อยไม่ได้ใส่รากผักชีนะคะ เราเอาตามที่สวนเรามีเนาะ และนี่คือกะปิค่ะ มาเรามาตำเครื่องแกงกันเลยค่ะ ยายน้อยจะใส่ข่าก่อนนะคะ เครื่องแกงก็จะใส่ข่าก่อนเนาะ จะใส่ส่วนที่อ่าเขาแข็งกว่าเนาะ นี่ <coughs> ใส่รวมกันไปเลยนะคะ ข่าตะไคร้ กระเทียม <coughs> ผิวมะกรูดค่ะ สามสหาย ยายน้อยจะใส่ไปก่อนเลยนะคะ นี่ สามสหายค่ะ เราต้องตำของที่แข็งก่อนเนาะ และนี่เกลือค่ะ เกลือก็แข็งเนาะ อันนี้เป็นเกลือแกงเกลือเม็ดเลยนะคะ <coughs> ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ อ่ะ ไป อ่ะ เราก็มาตำกันเลยค่ะ ตำเครื่องแกงก่อน อันนี้พริกแห้งนะคะ พริกแห้ง นี่พริกแห้ง อ่ะ ใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ ใส่พริกแห้งไปเลยเครื่องแกงของเรา เดี๋ยวเราจะใส่พริกกะเหรี่ยงหรือว่าอ่ะพริกเกลือทีหลังเนาะ อันนี้เรามาตำเครื่องแกงกันก่อนเลยค่ะ ถ้าบางคนสะดวก บางคนสะดวกก็อาจจะซื้อพริกแกงเนาะ พริกแกงใต้นะคะ แกงคั่ว คั่วกลิ้งไม่ว่าจะหมูหรือว่าไก่ อ่า ถ้าสะดวกก็จะซื้อพริกแกง แต่เป็น เป็นพริกแกงใต้เนาะ พริกแกงใต้สัญลักษณ์ก็คือว่าต้องมีนี่เลยค่ะ นี่ ต้องมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ขมิ้นค่ะ ขมิ้นเนาะ เดี๋ยวตำช่วงเวลาที่รอแหลกเนาะ เดี๋ยวยายน้อยขอจอดเวลาไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันนานกว่าจะตำเครื่องแกงแหลกเนาะ เดี๋ยวขอจอดเวลาไว้ก่อนนะคะ อ้าว สี่สหายของเราก็แหลกแล้วนะคะ สี่สหายของเราก็มีข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด แล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งล่ะ ข่าตะไคร้ ผิวมะกรูด กระเทียมของเราก็แหลกพอประมาณนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ของที่มีน้ำลงไปเลยค่ะ ของที่มีน้ำคืออะไร นี่ไงคะ ของที่มีน้ำ นี่ ขมิ้นค่ะ ขมิ้นนะคะ แล้วก็พริกกะเหรี่ยง ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะใส่หอมลงไปด้วยนะคะ ของมีน้ำไว้ตำทีหลังเนาะ เดี๋ยวน้ำแตกกระจาย อ่ะหอม แล้วก็จะใส่พริกกะเหรี่ยงนี่นะคะ พริกกะเหรี่ยง ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ทั้งพริกขาวพริกดำเลยค่ะ เห็นพริกของยายน้อยไหมคะ จะมีอยู่สองสายพันธุ์นะคะ อันนี้เขาจะมากับแหนมเมืองเนาะ เห็นลักษณะฝักเขาไหมคะ และส่วนอีกอีกอันหนึ่งเนาะ อ่า เม็ดเขาก็จะยาวๆ อ่า เดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่เห็นไหมคะ จะเม็ดยาวกับเม็ด อ่า ป้อมๆ อ่า ใส่ลงไปแล้วค่ะ เนาะ โอ้ มดมาจากไหนนี่นะคะ แล้วก็นี่กะปิ จะใส่กะปิลงไปพร้อมกันเลยนะ กะปิหน่อยนึง นี่ใส่กะปิลงไป สูตรไม่ตายตัวเนาะ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะทำกันยังไง แต่ข้อสำคัญเนาะ ข้อสำคัญที่ขาดไม่ได้เลย นี่นี่นี่ ขมิ้นชันค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันต่อเลยค่ะ เครื่องแกงของเรา อันนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะคะ แต่ยายน้อยย้ำนะคะ ยายน้อยไม่ได้ใส่รากผักชีเนาะ ไม่มีค่ะ เราก็เลยใส่แค่ที่เรามี หรือเพื่อนบางคนไม่ใส่นะ เดี๋ยวช่วงเวลาที่ตำเครื่องแกงเนาะ ยายน้อยก็จะหยุดเวลาไว้ก่อนดีกว่าไหม เพราะว่าถ้าให้เพื่อนดูเนาะ มันก็จะเยินยาวจนเกินไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวยายน้อยขอหยุดเวลาไว้ก่อนเนาะ หรือว่ายังไง อ่ะ เรามาแลกสูตรกันค่ะ ว่าท่านผู้ชมตำเครื่องแกงใส่อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวยายน้อยขอ ขอหยุดเวลาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึง ตอนเครื่องแกงของเราแหลกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ถ้าเกิดบางคนรีบเนาะ บางคนก็จะใช้เครื่องแกงสำเร็จรูปเลย แต่ยายน้อยไม่รีบเนาะ ยายน้อยก็เลยจะมาตำมาโขลกเอาค่ะ เพราะวัตถุดิบ วัตถุดิบมันก็มีอยู่ในสวนของเราอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวยายน้อยขอหยุดเวลาไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม อ้าว ทุกท่าน พริกแกงของยายน้อยก็เรียก เรียกเรียบ เสร็จเรียบร้อย แหลกเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> กับพริกแกง คั่วกลิ้งของยายน้อยค่ะ อุ้ยหอมฉุยเลยค่ะ หอมเครื่องเทศ <coughs> หอมขมิ้น หอมขมิ้น หอมผิวมะกรูด หอมกะปิ <coughs> อุ้ยหอมมากๆเลยค่ะ สรุปหอมเครื่องเทศ หอมเครื่องแกงค่ะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ลงกระทะนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยค่ะท่านผู้ชม <coughs> เนาะ เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลย เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคน เรามาเอากระทะตั้งไฟกันเลยค่ะ เอากระทะตั้งไฟพร้อมผัดเลยนะคะทุกคน เอาน้ำใส่ ยายน้อยจะทำอีกวิธีหนึ่งนะคะ เห็นเขาทำวิธีนี้ เขาบอกว่าวิธีนี้ หมูหรือไก่กิ้งได้จริงค่ะ ยายน้อย เอ๊ะ มันจะเป็นยังไง อันนี้คือใส่น้ำไปก่อนนะคะท่านผู้ชม นี่ใส่น้ำแล้วก็ใส่ ไม่ว่าเราจะใส่หมูหรือใส่อ่า ไก่นะคะ นี่คืออีกวิธีนึงนะคะ ยายน้อยบอกว่าเรามาแลกเปลี่ยนสูตรกันค่ะ เขาบอกว่าสูตรนี้ไม่ว่าหมูหรือไก่ก็จะกิ้งได้จริงค่ะ สมกับชื่อ อ่า คั่วกิ้งหมูหรือว่าคั่วกิ้งไก่นะคะ เรามาทำกันเลยค่ะ เราจะคั่ว คั่วจนกว่าน้ำเขาจะแห้งนะคะ คั่วไปเรื่อยๆเนาะ จะเรียกว่าคั่วหรือเรียกว่าลวนคะ มาแลกเปลี่ยนสูตรกันนะคะ เพราะว่าบางคน บางคนก็ใช้น้ำมัน น้ำมันผัดไปเลยเนาะ มามามา ทำไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวยายน้อยเร่งไฟอีกนิดนึง ไม่ได้ใช้เตาแก๊สค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้ใช้เตาแก๊ส เพราะว่าเตาแก๊สไม่มีไฟเนาะ ยายน้อยก็เลยใช้เตาเนี่ยแหละค่ะ เตาอังโล่เนี่ยแหละค่ะ เตาอังโล่ก็สามารถผ่อนไฟได้ค่ะ หอม เตาอังโล่ก็จะหอมนะคะ อ่า คั่วไปเรื่อยๆ ยายน้อยไม่จอดเวลานะคะท่านผู้ชม ยายน้อยอยากทราบเนาะว่า อ้าว เดี๋ยวเราลองดูสูตรนี้ซิว่ามันจะกิ้งได้จริงหรือเปล่า นะคะ คั่วไปเรื่อยๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เพื่อนๆทำกันยังไง ยายน้อยอะประมาณที่ว่าชอบเข้าไปดูเพื่อน ทำเมนูอาหารเมนูต่างๆเนาะ แล้วก็เอามาทำตาม อ่า กว่าน้ำจะ กว่าน้ำจะแห้งเนาะ มันก็จะนานเนาะ เดี๋ยวยายน้อยก็จะจอดเวลาไว้ก่อนเนาะ หรือว่าเพื่อนๆว่าไง <coughs> จะให้ยายน้อยจอดเวลา หรือว่าจะ อ่า ทำพร้อมควบคู่ไปกับยายน้อยเลย แต่ยายน้อยว่ายายน้อยขอจอดเวลาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ กว่าน้ำจะแห้งค่ะ จะกินอาหารให้อร่อย มันก็ต้องใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวยายน้อยขอจอดเวลาไว้ก่อนเนาะ เราจะคั่ว คั่วให้น้ำแห้ง ให้หมูหรือไก่เขากิ้งในกระทะได้ค่ะ เรามาดูกันค่ะ กับสูตรอาหารเมนูคั่วกิ้งไก่ น้ำเรายังไม่แห้งนะคะ น้ำเรายังไม่แห้ง เราจะปล่อยน้ำนี่เครื่องแกงของยายน้อย อ่ะ เดี๋ยวยายน้อยโชว์ให้ดูเครื่องแกงเนาะ อึ๊บ เครื่องแกงของยายน้อยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องแกงของยายน้อยค่ะ เป็นยังไงคะ หอม อืม หอมชื่นใจค่ะ เราจะคั่วไปให้น้ำแห้งเลยนะคะ ให้น้ำหมูออก ให้น้ำแห้ง ช่วงเวลา ช่วงเวลานี้ เดี๋ยวยายน้อยว่ายายน้อยจอดไว้ก่อนดีกว่าเนาะ จอดเวลาไว้ก่อนดีกว่า ในขณะที่น้ำหมูของเรายังไม่แห้งเนาะ จอดเวลาไว้ก่อนเนาะ มาค่ะท่านผู้ชม น้ำของเราก็แห้งแล้วนะคะ นี่แห้งแล้วค่ะ พอแห้งแล้วเนาะ แห้งแล้วเราก็จะมีการเอาเท เทใส่ถ้วยไว้ก่อนเลยค่ะ เทใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ เทใส่ถ้วยไว้ก่อนเลยค่ะ อ้าว เดี๋ยวไฟเราดับค่ะ ไฟเราดับ ใส่ไฟค่ะ ใส่น้ำมันนิดเดียวพอค่ะ มา เรามาลุยกันต่อผัดเครื่องเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ไฟอ่อนๆเนาะ ใส่เครื่องแกงของเราลงไปเลย เครื่องแกงของเราค่ะ จะใช้ไฟอ่อนเนาะ ช่วงโอ้ยช่วงที่เราผัดเครื่องแกง ก็ใช้ไฟอ่อนไปก่อน พอเครื่องแกงหอมแล้วเนาะ เราก็จะปรุง ปรุงอะไร ก็ปรุงเครื่องปรุงสักนิดนึงเนาะ เครื่องปรุงของเรามีอะไร นี่เลยค่ะ <coughs> ชูรส เดี๋ยวใส่ชูรสลงไปนิดนึงเนาะ ชูรสลงไปนิดนึง นะเครื่องแกงของเราหอมแล้วค่ะ เครื่องแกงของเราหอมแล้วเดี๋ยวใส่น้ำตาลลงไปอีกนิดนึง เดาะน้ำตาลลงไปอีกนิดนึงค่ะ หอมฉุยเลยค่ะ น้ำตาลแค่นี้พอค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ ไก่ของเราลงไปเลยนะคะใส่ลงไปเลยใส่ไก่ของเราลงไปเลย หอมมากๆหอมมากๆเลยค่ะทุกคน หอมมากๆ เดี๋ยวใส่ไฟอีกหน่อยค่ะ ใส่ไฟลงไป หอมค่ะ เมื่อไก่กับเครื่องแกงเราได้ที่แล้วเราก็จะใส่ นี่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไม่หมดนะคะกระชายค่ะกระชายใส่แค่นี้พอค่ะ พริกไทยค่ะพริกไทย พริกไทย <coughs> พริก <coughs> ใส่มะกรูดมะกรูดใบมะกรูดเราไว้ใส่ตอนจบเนาะ <coughs> ใบมะกรูดซอยเราเอาไว้ใส่ตอนจบตอนเสร็จค่ะ <coughs> หอมมากค่ะหอมมาก เดี๋ยวเราชิมรสกันนะคะ หอมหอมฉุยเลยค่ะเดี๋ยวขอชิมรสก่อน ขอชิมก่อนนะคะ หอมเครื่องเทศค่ะ หอมเครื่องเทศหอมมากเลยค่ะแล้วก็เผ็ดมากด้วยค่ะ อืมพอดีเหมือนมืออาชีพเลยค่ะแต่มันเผ็ดมากเดี๋ยวยายน้อยขอเติมชูรสหน่อยนะคะ อืมเผ็ดมากเลยขอเติมชูรสหน่อยค่ะ ขอเติมชูรสหน่อยนะคะ เผ็ด เติมชูรสนิดนึง แล้วก็เติมน้ำตาลอีกนิดนึงค่ะ อุ้ยน้ำตาลพวก โอ้ยไม่เอาไม่เอา พวกไม่เอา อืม น่าทานเลยค่ะท่านผู้ชม อืม อืม เมื่อครู่เนาะ ยายน้อยเติมน้ำตาลกับชูรสลงไป แต่ว่ายายน้อยยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวขอชิมอีกหน่อยนึง อู้ไม่ต้องชิมก็รู้ค่ะว่าแซ่บมากเลยค่ะ อืม แห้ง โอ้ย น่าทานไหมคะท่านผู้ชม น่าทานไหม โอ้ย เดี๋ยว อ่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก่อน เดี๋ยวขอชิมอีกหน่อยค่ะ เพราะว่าเมื่อครู่ เมื่อครู่เติมน้ำตาล เพราะว่ามันเผ็ดเนาะ ยังไม่ได้ชิมค่ะ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะท่านผู้ชม อ่ะ พอแล้วค่ะ เมื่อพอแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลย คั่วกลิ้งไก่ของเราค่ะท่านผู้ชม น่าทานไหมคะ น่าทานไหม ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ